เทคนิคการซอยผมทรง two block เทคนิคนี้นะครับฉีดน้ำให้รอบศีรษะจากนั้นเนี่ยเราไล่ซอยปลายเส้นผมนะครับใช้นิ้วหนีบให้ตึงนะครับหนีบผมให้ตึงจากนั้นเนี่ยตัดปลายผมตาม guideline ช่อแรกเลยนะครับผมเราจะเอาช่อแรกเนี่ยเป็น guideline นะครับความยาวที่เรากำหนดไว้จากนั้นเนี่ยเราไล่ซอยปลายเส้นผมให้รอบศีรษะนะครับผมจากนั้นเนี่ยใช้ guideline แรกนะครับผมที่เราตัดไว้เนี่ย นิ้วหนีบดึงให้ตึงนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ตัดนะครับแบบนี้ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็ใช้นิ้วหนีบดึงให้ตึงแล้วก็ตัดปลายเส้นผมสำหรับทรง two block เราจะตัดประมาณปลายเส้นผมนะครับผมไม่ต้องตัดออกเยอะนะครับ เอาแค่ปลายผมนะครับผมตัดนิ้วหนีบแล้วก็ดึงให้ตึงจากนั้นก็ตัดปลายเส้นผมแบบนี้นะครับผมใช้ guideline แรกนะครับที่เราเปิดไว้นะครับผมในการเชื่อมนะครับช่อต่อช่อนะครับเส้นผมเนี่ยจะได้เท่ากันนะฝั่งนี้นะครับเราก็ใช้ guideline ด้านหลังที่เราตัดไว้นะครับผมเชื่อมช่อต่อช่อนะครับแบบนี้ซอยแค่เล็มปลายนะครับ ตรงไหนที่ยังมีความไม่สม่ำเสมอเราก็ตัดออกให้สม่ำเสมอกันให้สั้น ส่วนด้านหน้าทรง two block ก็อย่าให้ยาว มากเกินไปและก็อย่าให้สั้นเกินไปความยาวอยู่ประมาณคิ้วนะครับผม จากนั้นด้านบนเนี่ยเราก็ตัดโน้มนะครับนิ้วหนีบโน้มขึ้นไปนะครับและกรรไกรนะครับที่ใช้ตัดก็จะเป็นกรรไกร F1 Pro ตัวนี้นะครับคมมากๆที่ใช้ตัดในคลิปใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเราตัดกรรไกร ตัดเรียบร้อยนะครับตัดความยาวเรียบร้อยเราได้ความยาวแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะมาสับปลายด้วยกรรไกรฟันปลานะการสับปลายให้พริ้วสวยนะครับสำหรับทรง two block สับ 1 2 3นะครับแล้วก็ย้ายที่นะครับ ตัดซอยแบบสลับฟันปลานะครับผมอย่าสับย่ำอยู่กับที่สับ 1 2นะครับ1 2ย้ายที่ให้รอบศีรษะนะครับผมการซอยเทคนิคง่ายๆนะครับตรงไหนที่มีความหนาเราซอยให้สั้นด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ1 2ย้ายที่นะครับด้านบนก็เหมือนกันนะตรงไหนที่มีความหนามากเกินไป เรานิ้วหนีบให้ตึงนะครับแล้วก็ซอย 1 2 1 2แล้วก็ย้ายที่อย่าย่ำอยู่กับที่มากเกินไปนะ1 2แล้วก็ย้ายที่ นะครับสับ1 2ย้ายที่แบบนี้ให้รอบศีรษะนะครับก็จะได้งานพริ้วๆสวยๆทรง two block สวยๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมและกรรไกรที่ใช้ตัดจะเป็นกรรไกร F1 Pro รุ่นนี้นะครับคมมากๆนะใครสนใจก็ทักมานะครับที่เพจช่างต้าได้เลยนะครับผม